G-Herb แคปซูลวัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันดวงเด่นมั่นเจริญรุ่งนะคะ อายุปีนี้ก็ห้าสิบแล้วค่ะ อืม เริ่มเป็นมะเร็งตั้งแต่เดือนมกราเดือนมกรา ที่ที่เจอทำไมถึงเจอ เพราะว่าเราก็คำเราเป็นคนแบบชอบดูแลตัวเองอะไรเงี้ย ก็เลยคำคำดูก็พบพบว่ามันเป็นก้อนเนื้อขึ้นมาค่ะ ก็เอ๊ะเอะใจว่ามันเป็นซีสต์หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลย ไม่สบายใจก็รีบไปหาหมอ ก็เมมโมแกรมตรวจเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ พอชิ้นเนื้อไปตรวจแล้ว พบว่ามันเป็นมะเร็ง ก็คิดว่า จะทำยังไงดีกับปัญหาที่มันเกิด ก็พยายามไปค้นศึกษาหาข้อมูลตามสถานที่ต่างๆ ว่าหนังสืออะไรที่เกี่ยวกับมะเร็ง หรือว่าวิดีโอ YouTube อะไรที่เกี่ยวกับมะเร็ง เราก็ค้นทุกสิ่งอย่างเหมือนแบบโอ้โหจะเป็นคุณหมออยู่แล้วว่า เอ่อให้ให้ตัดคุณหมอแนะนำให้ตัดชิ้นเนื้อชิ้นเนื้อตัดไปทั้งเต้าเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นคนโอ้โหรักสวยรักงามเนาะอยู่ดีจะให้นมหายไปข้างนึงเราก็รู้สึกแบบ แย่ก็เลยบอกคุณหมอว่าเดี๋ยวค่ะขอขอกลับไปคิดก่อนแล้วหมอบอกไม่เป็นไรอย่าคิดนานนะคะเพราะว่าก้อนมะเร็งเนี่ยมันจะโตมากโตแบบโตไวอ่ะนี่ก็กลับไปบ้านก็ไปดูหาข้อมูลต่างๆก็ไปเจอกับ G-Herb ที่ตัดสินใจเลือก G-Herb เพราะว่า เรามั่นใจในคุณหมอคือคุณหมอสมหมายว่าหลังจากที่ทานไปหนึ่งเดือนน่ะก้อนก็ยุบลงค่ะพอก้อนยุบลงแล้ว เราก็มีความรู้สึกมีกำลังใจเนาะก้อนเล็กลงค่ะ
ก้อนเล็กลง
ก็ยุบลงยุบลงอย่างแบบเห็นได้ชัดมากอยากบอกว่า เอ่อสิ่งที่พี่พูดเนี่ยไม่ไม่ได้เฟกขึ้นมาเลยเพราะว่าติดต่อพี่ได้เบอร์โทรพี่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม เจ็ด ถ้าคนไหนที่เป็นมะเร็งพี่อยากจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งตกใจ ให้ ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับมะเร็งเยอะๆมะเร็งเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็ให้ไปดูสิ่งที่คุณหมอสมหมายพูดไว้ให้ไปศึกษาหาความรู้มากๆแล้วเราจะพบทางออกที่ดีค่ะ
G-Herb แคปซูลวัน